ไม่นางเดี๋ยวออกไปกินไอ้นู่นน่ะ <coughs> ไปเดินไปกินไอ้นู่นกันดีกว่า เนาะ ของซื้อมาเต็มเลยนั่นนะไม่มีใครกินนะเสียดายของเดี๋ยวแม่จะมาวางไอ้ เลขบนให้น้องๆเขาก่อน แต่เดี๋ยวเผื่อไม่ว่างนะ ไปไหนหมดแล้วไม่รู้ ในแว่นเว่นไปไหนหมดแล้วนะ เดี๋ยวก่อน วางเลขบนก่อน ออมสินงวดที่ผ่านมานะออกอะไรคะ อ๋อ วางหลัก10บน10หน่วยบนเนาะ ไม่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวถ้าว่างใกล้ๆนะค่อยมาตัดให้น้องๆเขา ต้องหาเวลาแล้วเพื่อมาตัดเลขให้น้องๆเขา
ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวย2อีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าวันก็จะมาวาง หลักสิบหลักหน่วยบนให้นะคะเดี๋ยวป้าวันมาจับไว้ก่อนเดี๋ยว ใกล้ๆเดี๋ยวป้าวันว่างเดี๋ยวป้าวันมาตัด2ตัวให้ก็อย่างเช่นงวดที่ผ่านมานะคะ เอาค่ะก่อนจะไปดูตัวเลขกันก็มาฟังคำเตือนสักนิดเนาะ คำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่า15ปีค่ะ น้องๆเป็นยังไงกันบ้างเนาะฮานอยวันนี้ปังเนาะ ฮานอยช่วงเช้าเอ๊ะประวันดูยังหาเข้าดีไหม ไม่รู้เรื่องทีประวันเพิ่งกลับมาจากสวนเดี๋ยวประวันขอเดี๋ยวประวันดูไอ้ฮานอยแป๊บ ว่ามันออกอะไร เห็นป้านางบอกว่าวันนี้ฮานอยปังมากเลยปังจริงเหรอป้าวันไม่ดูอะไรทีนะไม่ว่างเลย เดี๋ยวนะ แป๊บเดียวนะน้องๆคนไหนสนใจหวยซองก็ทักไลน์เข้ามาเลยนะคะป้าวันเปิดรับแล้วค่ะป้าวันเปิดรับแล้วค่ะ สนใจก็ทักไลน์เข้ามานะคะ อย่างน้องๆคนใหม่น้องๆใหม่ที่ว่าเพิ่งติดตามป้าวันน่ะเนาะอย่างเช่นหวยซองเนี่ยถ้าว่า ตัวเลขเขาไม่เข้าหรือว่าตัวเลขเขาไม่มาเขาก็จะคืนเงินให้เรานะคะ ทางเจ้าของซองเขาก็จะคืนให้เนาะ ไอ้นี่ไม่ใช่ว่าป้าวันเอามาทำหากินอะไรป้าวันนะเอามาแบ่งปันให้น้องๆหรอก เราก็มาแชร์หารกันออกอะว่าเหมือนอย่างป้าวันเอามาซอง 47,000 ใช่ไหมป้าวันก็หารเราเลยว่าป้าวันต้องรับกี่คนพอถ้าเต็มตามจำนวนคนปั๊บเนี่ยอย่างพวกป้าวันเนี่ยมีแล้วทั้งหมดเนี่ย21คนใช่ไหม เหมือนอันนี้ป้าวันพวกป้าวันก็หารกันหมดเลยคนละ300 300 300หมด นะคะน้องๆเข้าใจเนาะเหมือนอย่างกับเช่นเลขเขาไม่เข้าอย่างเงี้ยถ้าเลขเขาไม่เข้าเขาก็จะโอนเงินคืนให้เราอ่ะเหมือนน้องๆเราแชร์กันออก300ใช่ไหมเขาก็จะคืนป้าวันเขาคืนมา 47,000 นั่นแหละแต่พวกป้าวันก็จะเอามาหารคืนให้น้องๆเราเลยคนละ300 300 300เพราะว่าเราแชร์กันออกไงอันนี้ป้าวันไม่ได้เอามาขายหรือว่า เอามาหากินหรือว่าอะไรอ่ะเนาะนี่ป้าวันนั้นเอามาแบ่งปันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยป้าวันจะเอาซื้อกันเองก็ได้แต่ทีนี้ป้าวันเนี่ย สงสารน่ะคือน้องๆหลายๆคนน่ะที่ว่าเข้ามาเอา เลขซองเนี่ยก็หลายคนมากทักไลน์มาบอกป้าวันเนาะว่าป้าวันหนูหมดหนี้แล้วนะหลายๆคนมากๆเลยแต่น้องๆบางคนอ่ะก็ยัง เอาไม่ค่อยเป็นอ่ะเนาะเหมือนอย่างที่ป้าวันสอนเนี่ยก็น้องๆก็คงจะจำได้อ่ะเนาะ เดี๋ยวป้าวันค่อยเอามาสอนอีกทีเนาะว่าให้จับยังไงอะไรยังไงเนาะ น้องๆมีอีกหลายคนอ่ะที่ว่างวดนี้รู้สึกว่าสองคนเนาะสองคนที่ว่าไม่ได้เนาะซึ่งก็น้องเขาจับไม่เป็นหรือบางทีน้องเขาอาจจะดวงไม่มีหรือว่ายังไงป้าวันไอ้นี่เนาะป้าวันว่าให้น้องๆเนี่ย ที่ว่าซื้อจับเลขแล้วซื้อไม่ถูกน้องๆบางคนก็เขียนเสร็จแล้วไม่ได้ส่งก็ใกล้หวยจะออกเราก็ไปทำบุญสักนิดตักบาตรเสร็จ ตักบาตรเราไม่จำเป็นต้องเยอะหรอกเรามี10 บาทก็ตัก10 บาท นะตักบาตรเสร็จแล้วเราก็ซื้อขนมอะไรก็ได้ก็ตั้งจิตอธิษฐานให้เจ้ากรรมนายเวรให้เปิดดวงโชคดวงลาภให้กับเราเสร็จแล้วก็เอาของกินแจกให้เขา ซึ่งก็ทำบุญเสร็จแล้วเราก็ต้องทำทานอ่ะโอ้นี่07 โอ้เลขเข้าดีจังถึงว่าป้านางเห็นป้านางเย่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 อยู่คนเดียวป้าวันไม่รู้ทีนะเนี่ยโอ้ยเลขเนาะ หลายเด้งเลย1 2 3 3เด้ง โอ้เลขเข้าหลายเด้งนี้ถ้าใครลูดก็โอ้3-4เด้งแล้วอ่ะเนาะ โอ้เลขเข้าช่วง อันนี้อย่างนี้ ก็น้องๆก็ดูเนาะว่าถ้า เลขมันเข้าช่วงไอ้นี้แล้วก็ระวังกันหน่อยเนาะแต่ป้าวันก็คิดว่านะมาอยู่แล้วแหละเลขอ่ะ ตัวที่ป้าวันเน้นให้เนาะเพราะว่าป้าวันเห็นแล้วว่ามันออกไอ้นู่นนะเนาะว่ามันมาอยู่แล้วแหละ ยังไงก็ระมัดระวังกันหน่อยเนาะเอาค่ะน้องๆค่ะ สนใจก็ทักมานะคะป้าวันเปิดรับแล้วค่ะพอถ้าเต็มปุ๊บเนี่ยป้าวันก็จะปิดรับก็เหมือนอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาเนาะโอ้ยเยอะมากเวลาใกล้เลขจะออกเนาะก็ทักเข้ามาขอซึ่งป้าวันเองเนี่ยก็ลงไปให้นานแล้วเนาะให้โอนเข้ามาให้อะไรเข้ามากันเพราะว่าพอถ้าเต็มแล้วเนี่ยคือป้าวันก็จะปิดรับแล้วอะเนาะ เพราะว่าบางครั้งป้าวันก็ งานเยอะไม่มีเวลารับด้วยอะไรด้วยเนาะยังไงก็ ไอ้ทักไลน์กันเข้ามาก่อนนะเนาะ ยังไงก็ จองไว้ให้เรียบร้อยเราอะไรเรียบร้อยแล้วเรา พอป้าวันรับสลิปแล้วเนี่ยป้าวันก็จะปักหมุดไว้ทุกคนเลยเต็มปุ๊บป้าวันก็ปิดรับปั๊บนะคะ ซึ่งก็เอามาแบ่งปันน่ะอย่างเช่นทุกๆงวดอะค่ะนะ เพราะว่าหวยเจ้านี้เขาว่าโอเคเลยอ่ะผ่านเลยอ่ะป้าวันคิดว่าโอ้โหเลขงวดนี้นะโอ้โหมีหน้าลุ้นมากเลยป้าวันคิดนะ เลขหน้าลุ้นนี่เลขคือเลขมันจะลงล็อกเหมือนงวดที่ผ่านมาป้าวันคิดนะ ตามที่ป้าวันดูสูตรเนาะซึ่งป้าวันวันนี้ป้าวันก็กลับมาก็มานั่งทำสูตรเนี่ย200-300กว่าสูตรซึ่งก็ทำเสร็จแล้วก็เอาลงสมุดบ้านใหญ่เนาะแต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรทีเพียงแต่ว่า จะเอาสูตรที่ว่าแม่นที่สุดอ่ะก็เหมือนอย่างกับงวดที่ผ่านมาเนาะที่ป้าวันเอามาลงให้เนาะ เดี๋ยวให้ใกล้ๆเดี๋ยวป้าวันมาตัดให้ ใจเย็นๆนะคะ ก็มีน้องๆหลายคนเนาะทักมาหาป้าวัน จับล่างให้หนูได้ไหม ป้าวันเนี่ย ไม่อยากจะโกหกนะป้าวันพูดตรงๆนะป้าวันนี่เป็นสายบนค่ะสายเลขบนนะคะซึ่งสองตัวล่างเนี่ยป้าวันไม่เก่งเลยเพื่อนป้าวันที่เก่งล่างเนี่ยคือจับแล้วเป๊ะเป๊ะมาทุกงวดคือมันตายซะแล้วค่ะมันกลับบ้านเก่ามันไปละ ไอ้ที่เหลือเนี่ยบางคนก็เก่งบางคนก็ไม่เก่งบางคนก็ไม่รู้เรื่องเลยส่วนมากก็จะอาศัยป้าวันน่ะ อาศัยป้าวันกับไอลาฮิมอ่ะชุดนี้ถ้าว่าป้าวันกับไอลาฮิมไปแล้วก็คือจบหมดละ <laughs> เนาะเอ้ย ยังไงก็ซื้อบนน่ะพยายามเน้นบนน่ะนานๆเลขป้าวันเขาก็จะวิ่งลงล่างสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้อ่ะเนาะก็อย่างเช่นเมื่อวานฮานอยเนาะก็หลุดซึ่งป้าวันนอนเช้ามากลาวออกเมื่อไหร่ไม่รู้ป้าวันหลับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ก็ตื่นขึ้นมาเอ้ามาดูลาว โอ้มันเข้าสองเด้งเลยเนาะน่เห็นไหมป้าวันบอกแล้วถ้าป้าวันปรับสูตรลาวนะ น้อยป้าวันจะหลุด <laughs> ทำผือที่อ่ะทีนี้ <laughs> พอปรับสูตรลาวลาวเข้าเอาน้อยหลุด ทำไงอ่ะดิทีนี้ <laughs> แต่วันนี้โอเคเนาะ อ้าวแล้วพูดมากนะแล้วแม่เอาไอ้เครื่องคิดเลขมาทีโอ้ย วันนี้ก็มาเลก็ไม่รู้จะเป็นยังไง เอ้ย เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ไปใกล้ๆหน่อยสิ กรีด เมื่อวานนี้น้องๆโดนฮานอยกินกันใช่ไหมอ่ะ วันนี้เอาคืนกันนะ ปรับสูตรลาวแล้วนอยป้าวันจะหลุดทุกทีเลยไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวเขียนก่อนโอ้ยยุงมาอีกละ10 บนเนาะ10 หน่วยเนาะ ใกล้จะหมดละ 10 หน่วย บน 1 เดือน 7 65รัฐบาลเนาะรัฐบาลป้าวันไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะ แค่นี้ก็รู้ละ มันต้องลง10 หน่วยอยู่แล้ว ไม่นางมึงไปยกไอ้นั้นลงมาก่อนก็ได้ของอ่ะ เผื่อเดี๋ยวเอารถออกไปข้างนอก ใช่ เพราะต้องออกอยู่แล้วเดี๋ยวลูกจะพาไปกินอะไรก็ไม่รู้ เห็นเขาไลน์มาบอกแหละ มึงไปไหม ไปด้วยกันนี่แหละ ไม่วันนี้นอนที่เนี่ยไม่ต้องกลับบ้านละ กลับทำไมเราไม่มีใครอยู่ ไปนอนเบลออยู่คนเดียวอ่ะมึง นางเอาสูตรไอ้หลักหน่วยมาที เดี๋ยวเนาะประวันทำเลขนี่ก็จะช้าสักนิด น้องๆคนไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านนะคะไม่ชอบก็ผ่านค่ะ7 5 6อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวป้าวันเขียนไว้ให้ก่อน อันนี้10เนาะ10 หน่วย เดี๋ยวยังไงก็ถ้าเลขชุดไหนเนี่ยถ้ามันตรงกับของน้องๆอ่ะเนาะน้องๆก็ลองเอาไปเทียบดู ว่าชุดไหนมันตรงถ้ามันตรงก็เอาชุดนั้นอะไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าชุดเนี้ยป้าวันเลือกมาเนาะ มันสามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่างอะค่ะหลักหน่วยเนี่ยนะ ทั้งหน่วยบนหน่วยล่างอะตามที่ป้าวันดูสูตรมาเนาะเขามาได้ทั้งบนและล่างค่ะนะคะ ถ้าน้องๆมีสูตรเด็ดหรือว่าเลขเด่นอะไรก็เอามาจับกับของป้าวันก็ได้ค่ะเหมือนอย่างเช่นชุดเนี้ยจะมาได้ทั้งบนและล่างค่ะ นะคะบางทีเขาก็มาบนตัวบางทีเขาก็มาล่างตัวหนึ่งค่ะถ้างวดไหนที่ว่าเขาใช้ร่วมกันสอง บนล่างอ่ะเขาก็จะมาเราก็จับวินตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวเลขเราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาจะมาตัวไหน ป้าวันเองป้าวันก็ไม่รู้อ่ะ ว่ามันจะมาตัวไหน ยุงนี่กัดเจ็บนะเนี่ย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยมา จับตัด92 95 96เลขงวดนี้นะถ้าป้าวันดูไม่ผิดนะ อย่าโทรก่อนอย่าโทรก่อน อัดคลิปอยู่ โทรมาเครื่องนู้นก่อนเร็ว อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ ป้าถ้าป้าวันดูไม่ผิดนะงวดนี้นะป้าวันว่านะ เลขเนี่ย ตัวเก่ายังอยู่อาจจะอยู่ถึง1 ถึง 2ตัวก็ได้แต่ป้าวันยังไม่รู้ทีว่าตัวเก่าเนี่ยมันจะอยู่ตัวไหนเนาะ ยังไงน้องๆก็ลองพิจารณาดูเนาะลองเอาไปเทียบกับชุดของน้องๆดูว่า มันมาตัวไหนอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวให้ใกล้ๆใกล้ๆก็ประมาณสัก3 วัน 2 วัน 3 วันอย่างเงี้ยเดี๋ยวใกล้ๆเลขจะออกก่อนเนาะ เดี๋ยวป้าวันก็ค่อยมาตัดให้เนาะ โอเคไหม ห้ารวยบอกว่าอย่าโทรก่อน เดี๋ยว 10 หน่วย บนนะ 1/7/56 รัฐบาล รู้แล้วแหละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยรับ นางดูที่ใครลูกไหมอะ เห็นมันโทรเข้ามาเครื่องที่ไลฟ์อยู่เนี่ย พิมพ์บอกมันทีอย่าเพิ่งโทรเข้ามาเครื่องนี้ก่อนไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่รู้แล้วเดี๋ยวโทรกลับ รู้แล้ว เอาค่ะน้องๆค่ะน้องๆแคปนะคะน้องๆดูก่อนว่าตัวไหนที่ชนกับป้าวันก็ลองเอาไปจับดูเพราะว่า2ตัวเนี่ย มันมาได้ทั้งบนและล่างนะคะ2ตัวเนี่ยมาได้ทั้งบนและล่างซึ่งป้าวันก็ไม่รู้เนาะว่าตัวไหนมันจะมานั้นป้าวันก็เลือกชุดที่ว่ามันแม่นที่สุดอะแม่นที่สุดนะคะเดี๋ยวยังไงก็ใกล้ๆสักวัน2วันอย่างเงี้ยเดี๋ยวใกล้เลขจะออกเนาะเดี๋ยวป้าวันก็ค่อยมาตัดให้ป้าวันก็คงจะมีเวลาลงให้ หลักสิบ บนเนี่ยอาจจะลงให้เป็นชุดหรือ2ชุด ล่าง2ชุด บน2ชุดไปลงช่องป้าทอง แล้วก็มาลงช่องป้าวันอย่างละ2ชุดแล้วก็เดี๋ยวป้าวันจะไปลง ก็ลงหลักร้อยให้ก็คงจะได้ลงแค่5คลิปแค่นั้นเนี่ย ประมาณนั้นน่ะเพราะว่าป้าวันไม่มีเวลาเนาะ ลงมากลงน้อยถ้ามันจะถูกมันก็ถูกอ่ะเนาะอันนี้ชุดที่1เดี๋ยวชุดที่2นี่ป้าวันค่อยเอาไปลงช่องป้าทองเนาะ เพราะว่าเราต้องรักษาช่องไว้แต่เดี๋ยวน้องๆอ่ะหาป้าวันไม่เจออีกเอาค่ะน้องๆค่ะแคปค่ะ แคปไปก่อนตัวไหนชนเก็บค่ะถ้าไปชนกับสูตรน้องๆอ่ะเนาะแต่ถ้าไม่ชนก็ถ้าน้องๆมีตัวเด็ดตัวอะไรก็เอามาจับกับอันนี้ได้นะคะอันนี้จะเป็นหลักสิบนะคะอันนี้หลักสิบค่ะ เป็นหลักสิบนะคะหลักสิบบนนะคะสามารถมาได้ทั้งบนและล่างค่ะ ป้าวันเองก็ไม่รู้เนาะถ้าป้าวันรู้ก็ป้าวันซื้อเองหมดแหละเพราะป้าวันนั่นโอ้โห ชอบมากกับตัวเลขอะนะ ป้าวันตัวป้าวันเองก็ถูกมาติดติดกัน4งวดแล้วอะโอ้ยถูกเยอะมากงวดที่ผ่านมานี่นะป้าวันถูกเยอะเยอะจริงๆ เดี๋ยวป้าวัน สอนน้องๆที่ อยู่ในไอ้กลุ่มหวยซองหน่อยก่อน น้องๆบางคนก็ยังไม่เข้าใจอ่ะเนาะ อันนี้ค่ะน้องๆค่ะน้องๆฟังป้าวันนะน้องๆที่ว่ายังไม่ค่อยเก่งอ่ะเนาะยังที่ว่ายังไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยน้องๆเห็นไหมถ้าเหมือนอย่างกับเลขเนี่ยป้าวันจะเขียนไว้ให้เนาะเลขซองมาเลเน้นบนกันล่างเลขวิ่งเนี่ยวิ่งนี่นะให้น้องๆเอาเลขวิ่งนี่นะถ้าวันไหนที่ป้าวันไม่ได้จับตรงนี้แต่ป้าวันจับให้อยู่แล้วแหละแต่ถ้าน้องๆเนี่ยอยากจะจับเองหรืออะไรอ่ะนะ เหมือนอย่างเช่นเนี่ยให้น้องๆเนี่ยเอาเลขวิ่งซองมาเลเนี่ยนะถ้าว่ามันชนกับของป้าวันชนกับของเพื่อนอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยถ้าเลขชนกันอย่างเงี้ยให้น้องๆเอาเลขนี้นะคะมาจับกับเลขนี้ค่ะเลขเด่นป้าวันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสรุปเด่นตัวจับเนี่ยเพราะว่าอันนี้21คนเนี่ยซึ่งทำกันเสร็จแล้วก็จะเอามา จับชนกันว่าเราได้เด่นตัวไหนก็จะคัดออกมาค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยป้าวันก็จะเอามาชนชุดพิเศษของป้าวันอีกทีป้าวันก็จะตัดออกมาค่ะ นี่นะคะก็เหมือนอย่างงวดที่ผ่านมาเนาะเนี่ยซึ่งป้าวันก็ตัดออกมาก็ได้อยู่ที่3ตัวเนาะซึ่งก็มาล่างตัวบนตัวหนึ่งเนี่ยนะคะน้องๆก็ดูเนาะ ดูเนาะเดี๋ยว เนี่ยน้องๆเห็นไหมเนี่ยเหมือนอย่างกับถ้าเลขมาอย่างนี้เนี่ยของเพื่อนเนี่ยเห็นไหมน้องๆจับใส่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยน้องๆก็ดูด้วยเนาะว่าเลขชนตรงนี้ใช่ไหมถ้ามันมีอย่างนี้แล้วก็จับมาใส่ตรงนี้เลยเนี่ยถ้าเห็นน้องๆเห็นไหมคะน้องๆเห็นเนาะ เนี่ยป้าวันสอนอยู่นะคะน้องๆดูนะถ้าเลขนี้มันชนกับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเราก็จับชุดนี้อัดตรงนี้เลยป้างบนล่างเนี่ยแบบไหนมีมาให้เห็นแน่นอนเนาะเพราะว่างวดนี้ป้าวันจะไม่ลงเลขดับให้แล้วค่ะเพราะว่ามันทำให้เราเสียโอกาสเนาะ น้องๆเข้าใจเนาะมันก็เหมือนอย่างที่ป้าวันสอนไปแล้วเนาะบอกไปแล้วเนาะคลิปก่อนน่ะถ้าเลขซองมาเลยเนี่ยเขามาแบบนี้ใช่ไหมถ้าเขามาชนกับตัวกลางเนี่ย ตัวกลางนี่นะไม่ต้องเอานะคะ ไม่ต้องเอามาวินตรงนี้ก็ได้นะคะเอามาวินกับตรงนี้ก็ได้ซึ่งน้องๆก็ดูเนาะว่าเลข ที่ป้าวันเนี่ย คัดออกมาแล้วเนี่ยเขาชนกับตัวไหนน้องๆก็ดูเนี่ยเห็นไหม คัดออกมาแล้วเขาชนกับตัวไหนกับทักษะป้าวันถ้าเลขคัดออกมาแล้วเนี่ย <coughs> หรือว่าเลขตรงนี้อ่ะเขาชนกับทักษะป้าวันตัวไหนเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำเป๊ะมากนะคะ น้องๆเข้าใจเนาะซึ่งป้าวันเองก็สงสารน่ะ น้องๆบางคนก็ป้าหนูไม่ได้อย่างเช่นเคยอีกแล้วไปทำบุญสักหน่อยเนาะใกล้เลขจะออกแล้วก็ไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรมั่งให้เทวดาที่รักษาตัวเรามั่งเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านมั่งเนาะให้ท่านเปิดดวงโชคดวงลาภให้ทำบุญเสร็จตักบาตรเสร็จซื้อของให้คนกินสัก10 บาท5 บาท เนาะก็อธิษฐานบอกเจ้ากรรมนายเวรน่ะเปิดดวงโชคดวงลาภให้กับลูกด้วยนะวันนี้วันที่เท่านี้เท่านี้เนาะ บางครั้งเนี่ยเราเนี่ย ก็อาจจะมี ไม่ใช่ป้าวันงมงายนะแต่ว่าความเชื่อเนาะความเชื่อส่วนบุคคลน่ะเนาะไปทำสักหน่อยก็ดีอ่ะเนาะเผื่อทำแล้วเผื่อน้องๆก็ที่ว่า ซื้อเลขไม่ถูกซื้อเลขไม่ถูกอย่างเงี้ยก็เผื่อจะได้รางวัลที่หนึ่งเนาะได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสักใบสองใบอะไรประมาณนี้อ่ะเนาะ ก็ลองดูเนาะ เอาค่ะน้องๆคนไหนสนใจ ก็ทักไลน์เข้ามาค่ะ หวยซองป้าวันเปิดรับแล้วนะคะหวยซองป้าวันเปิดรับแล้วค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยหวยซองสายมาเลค่ะ เอาค่ะ เราก็จะเอามาแชร์แบ่งปันกันอย่างเช่นทุกงวดอะค่ะนะคะซึ่งพวกป้าวันได้แล้วเนี่ย เงินพวกนี้อะเนาะคือแบบ เงินมันร้อนอะพูดตรงๆว่าเงินมันร้อนค่ะเก็บไม่ค่อยอยู่ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกป้าวันเอามาเสร็จแล้วเนี่ยป้าวันก็เอามาแบ่งปันให้น้องๆนะ ก็มันก็เหมือนอย่าง เราแบ่งกันอะแบ่งปันอะ ที่เหลือก็เอาไปทำบุญมั่งอะไรมั่งนะเอานี่ค่ะเอานี่ก็ แคปค่ะ ก็บางคนเนี่ยก็ดวงไม่ดีถ้าเราเอามาแบ่งปันกันหลายๆคนอย่างเงี้ยบางคนดวงดีก็น้องๆก็จะได้มาเสริมดวงให้กับคนที่ว่าดวงไม่ค่อยดีเนาะก็ดวงอ่ะมาช่วยกันดันให้เลขมันออกอะนะคะ เอาค่ะ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะป้าแล้วก็หัวโบราณสักนิดแต่เป็นคนทันสมัยค่ะ <laughs> เอาค่ะป้าวันจะไปอาบน้ำละเดี๋ยวลูก ทุ่มหนึ่งมั้งลูกจะรับออกไปกินอะไรก็ไม่รู้ป้าวันก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วเนาะ เอาค่ะยังไงก็ขอให้น้องๆโชคดีโชคดีกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ